ครับสวัสดีครับดีเจช่างแมวครับวันนี้ก็เดินทางด้วยรถสู่ไททันนะครับ ตัวเตี้ยหน้าใหม่นะครับอันนี้ก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ตั้งแต่ 16 นาฬิกานะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงศรีสะเกษแล้วอีก 120 กิโลนะครับ รู้สึกช่วงนี้ ก็วันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับเวลาตอนนี้ 5 ทุ่ม 18 นาทีนะครับ ตอนนี้ถึง อีก 120 กิโลถึงศรีสะเกษ เติมน้ำมันมา 1,000 บาทนะครับ B10 นะครับ ก็ปรากฏว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับ ก็เหยียบ เยอะอยู่ครับเหยียบเป็นร้อยครับ เหยียบ 120 120แล้ว อากาศหนาวนะฮะข้างนอก ทำให้รถไม่กินน้ำมันนะครับ ถึงแม้ว่าน่าจะหมดประมาณ500 บาทละ ปกติถ้าอากาศร้อนนี่จะหมดประมาณ850 บาทครับ ก็แล้วแต่อากาศ มีอากาศเย็นคงจะประหยัดน้ำมันนะครับ มีจอดพักครั้งหนึ่งนะครับทานข้าว ตรง อำเภอนางรองนะครับ โอเค จะเป็นว่าจะเป็นร้อยอะครับ120ละ ก็โอเคฮะอากาศเย็นนะครับ <coughs> อากาศเย็นนี่ถือว่ารถประหยัดน้ำมันนะครับไม่กินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ถนนเป็นทางตรงนะครับทางตรง ก็สามารถใช้ความเร็วได้นะครับไม่มีกล้องจับความเร็ว ก็เหยียบ120ก็นิ่งนิ่งนะ กลางคืนนะถนนโล่งก็มีรถอยู่นะฮะประปราย เดี๋ยวดูกันว่าไปถึง ตรง ไปถึงกันทรลักษ์จะเหลือเท่าไหร่นะ โอเค ตอนนี้เข้าอำเภอสังขะนะครับ ใช้มาจะปีแล้วนะฮะ เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องไป1 เดือนนะครับ ตอนนี้ต้องลดนะถนนเป็นลูกคลื่น ตอนนี้ก็เจอป้ายแล้ว อำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษอุบลราชธานี ป้ายบอกทาง ตรงไปทางอุบลนะครับ เส้นอุบล วิ่งเส้นอำเภอนางรองนะครับ ไฟแดงแล้ว จอดนะติดไฟแดง วิ่งไปกี่กิโลเนี่ยรถ25713 กิโล โอเคครับช่างแมวใกล้ถึงที่หมายแล้วครับ ตอนนี้ถึงป้ายตรงนี้นะครับ บอกว่าอะไรนะ ผาหมออีแดงปราสาทเขาพระวิหารนะครับแล้วก็ น้ำตกภูละออนะครับ โอเคข้างหน้าไปก็จะเป็น ป้ายอำเภอละ มืดนะ ตรงป้ายนะครับ จากตรงนี้ไปถึงอำเภอกันทรลักษ์นะ ก็ถึงใกล้ถึงที่หมายแล้วเนี่ย กันทรลักษ์นะครับอำเภอกันทรลักษ์ก็9กิโลนะเลี้ยวขวา ไปศรีสะเกษเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงไปอำเภอเดชอุดมก็62กิโล ถ้าไปจังหวัดอุบลราชธานีก็71กิโลนะครับตรงไป เดี๋ยวช่างแมนจะเลี้ยวไปทางศรีสะเกษนะครับจะไป ตำบลภูเงินนะครับ โอเค ทีนี้จะมีไฟแดงอยู่นะครับ ทางแยก ป้ายน้ำตกมีอะไรหลายๆอย่างอยู่นะที่ท่องเที่ยว ช่างแมวก็ไม่ค่อยได้ไปท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับ มาไม่ได้ทำงานนะครับเนี่ยมีป้ายนะครับ เราก็ไป221นะไปศรีสะเกษ น้ำมันก็คิดว่าน่าจะประมาณ500 บาทนะครึ่งถัง อากาศเย็นนะครับอากาศเย็นก็จะไม่กินน้ำมันเท่าไหร่221ก็เลี้ยวไป ไปอำเภอกันทรลักษ์ก็เลี้ยวไปทางโน้นนะฮะ นี่ไปทางตัวจังหวัด ใกล้ถึงที่หมายแล้วครับ อีกไม่กี่กิโล ก็จะเป็นอำเภออะไร พอเห็นหรือเปล่านะ อำเภอพายุ อำเภอศรีรัตนะ โอเคครับ ตอนนี้ช่างแมวก็ถึงนี่แหละฮะ ป้อมนะครับ เห็นมั้ยไม่รู้ สะท้อนแสงว่ะ ป้อมตู้ยามภูเงินนะฮะ สว.กันทรลักษ์แล้วนะครับ ใกล้ถึงที่หมายแล้ว โอเคครับ ช่างแมวก็ถึงที่หมายแล้วครับ ถึงสักที ขับรถตั้งนานกว่าจะถึง ก็เดี๋ยวดูกันนะ ใช้เวลาไปเท่าไหร่ ตอนนี้เวลาตัวนี้ในมือถือนะครับ เที่ยงคืน 34 นะครับ เป็นวันที่ 8 ละ พฤศจิกายน 2563 นะครับ โอเค น้ำมันก็เหลือเท่านี้นะ ครึ่งถัง โอเค ตีไว้ ก็เติมน้ำมันไอ้ B10 นะครับ ของบางจากมา ได้น้ำมา 2 ขวดนะครับ แจกน้ำ น้ำดื่มตราพระจันทร์เลยเนี่ย เติม 1,000 บาทก็ได้น้ำ 2 ขวดนะครับ เผื่อใครจะไปเติม ช่างแมวเพิ่งเติมมาเหมือนกัน ไม่รู้หมดวันไหนนะครับ มาดูกันข้างหลัง เอาอะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเอายางล้อรถยนต์เก่ามานะครับ จะไปใส่ใช้ที่สวน แล้วก็จานดาวเทียมเก่านะครับ เดี๋ยวมาซ่อมแซมใช้ที่สวนได้นะครับ นี่นะ ใช้ที่สวน ยางก็มาสี่เส้นนะครับ ก็รถก็เป็นมิตซูนะครับ ไททัน ตัวเตี้ยหน้าใหม่นะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้า ด้านหน้า ดูไฟด้านหน้า ด้านหน้าก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเค ยังไงก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับและท่านงาน ใครจะเดินทางไกลหน้าหนาวนะครับ ใช้มิต